เอาล่ะแล้ววันนี้เราอยู่กับผมสีใหม่ครับผมต่อเล่นนะ วันนี้เราอยู่กับ The Crawler นะครับผมซึ่งเป็นเกมผีสั้นๆนะครับที่เรากับเพื่อนๆเนี่ยกำลังไปแคมป์และไปเจอซูเปอร์มาร์เก็ตที่กลางป่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนั้นเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยครับผม ในระหว่างทางที่ไปแคมป์พวกเราเนี่ยไกลมากๆจากตัวเมืองแล้วก็อยู่ในใจกลางที่สักที่หนึ่งพวกเราเลยตัดสินใจที่หยุดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเพื่อเอาขนมและของที่ต้องการตอนเที่ยงคืน15 นาที มีรถมาเว้ยนี่ไงที่เขาบอกว่าเรามาหยุดตรงซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งน่าจะเป็นอันนี้ครับอันตรงนี้เนี่ยอันใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตฮะ ที่นี่มัน perfect มากเลยล่ะ ดีนะที่พวกเราได้หยุดระหว่างที่ขับมานานเฮ้ยตรงนี้ใครยืนอยู่วะเพื่อนเราปะ น่าจะเป็นเพื่อนเรายืนอยู่แล้วมีอะไรตกวะ โอ้เป็นกุญแจรถเหรอ เนี่ยครับที่มันขึ้นตอนแรกทุกคนที่นี่มันดีมากเลยอะหลังจากที่เราขับรถมานานแล้วก็มาหยุดจอดตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากตรงนี้บ้างก็คือน่าจะพูดถึงซูเปอร์มาร์เก็ตนะอันนี้น่าจะคุยได้น่าจะเป็นเพื่อนเราครับ โรยี่นั่นดูเหมือนกุญแจรถเลยอะบางทีมันอาจจะมีรถอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ เป็นนี่ใครคนหนึ่งวะ คิมเหรอถ้าเอมิลี่เนี่ยไม่ขับช้าเกินไปป่านเนี้ยเราไม่ถึงแคมป์ไปเลยเว้ยเป็นความผิดนายแหละเอมิลี่อ้าว ไม่ได้ตั้งใจขับในป่ามันก็ต้องช้าๆหน่อยเข้าใจปะ นี่ฮะ เราเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวลองเดินสำรวจแถวนี้ดูครับทุกคน เฮ้ยตรงนั้นเนี่ยมีรถเนี่ยทุกคน แล้วก็มีป้ายอะไรบางอย่างไม่รู้ อ่านได้หรือเปล่า นะครับมีรถอยู่ทางนู้นเดี๋ยวผมดูป้ายก่อนโอ้ยป้ายอ่านได้ครับโปรดระวังเหตุการณ์แปลกประหลาดพบศพชาวแคมป์เนี่ยในป่าอาจจะถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หรือว่าเป็นหมีซึ่งข่าวร้ายเนี่ยศพของชาวแคมป์เนี่ยถูกพบอยู่ที่กลางป่าแล้วก็มีสัญญาณของพวกสัตว์ใหญ่หรือบางทีอาจจะเป็นหมีอะไรเงี้ยตอนนี้คือได้ส่งคนออกมาตามล่าแล้วแต่ยังไงมันก็ยังดูเสี่ยงอยู่ข้างนอกได้โปรดอยู่อย่างระมัดระวังโอเคครับนี่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นนะครับบางทีอาจจะมีตัวอะไรโจมตีของพวกชาวแคมป์ซึ่งเราก็จะเป็นชาวแคมป์อาจจะต้องระวังตัวนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันต่อ นี่ครับมาถึงรถแล้วทุกคน ไปเปิดได้ว่ะ ปึ๊บ เปิดรถมาแล้ว อะไรวะ นี่ทำไมปิด โอ้ย flashlight ไฟฉายเว้ย อ้าวเราได้ไฟฉายมาครับเอาล่ะเกมนี้มีไฟฉายเว้ย ปึ๊บ เอาเฮ้ยแล้วเพื่อนเรามาเต้นอะไรตรงนี้วะ เอ้า โหลไอทีมเพลงนี้แม่งมันมากเลยเพื่อนเอมิลี่ไปเอาขนมแล้วก็โคล่ามาหน่อยเดี๋ยวฉันจะรอตรงนี้นะ อ๋อโอเคโอเคงั้นเราคือเอมิลี่เราต้องไปเอาขนม และนี่น่าจะเป็นทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าครับใช่จริงด้วยฮะ เปิด เข้ามาแล้วคนโอ้โห ที่นี่มันดูดีมากเลยอะนี่ใครวะโคอี้ปะ ใช่โคอี้จริงด้วยขนมนี่มันดูอร่อยมากเลยค่ะ โอเคงั้นเราต้องไปเอาขนมกับโคล่ามาให้เพื่อนนะแล้วขนมเพียบเลยครับในร้านนี้แล้วมันจะกินอะไรวะเยอะมากเลยครับนี่น่าจะเป็นโซนผักฮะ นี่เป็นขนม นี่เปล่า ได้มาแล้วครับอันนี้เหมือนจะหน้าตาคล้ายๆเลครับแต่ว่าชื่อลุป ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงชื่อนี้โอเคได้มา1อัน น่าจะตามหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ2เหมือนมันจะมีแค่2อันเลยว่ะทุกคนเอ้ยนี่ไงผมได้โคล่ามาแล้ว แต่ขนมมันเหมือนมีแค่2อันเลยอะงั้นเดี๋ยวลองถามคนนี้ดีกว่าครับ ไม่มีอะไรไม่บอกแล้วด้วย แสดงว่าเราอาจจะต้องตามหาเองไม่แน่ใจว่าตรงไหนคือร้านก็กว้างอยู่กว้างมากเฮ้ยเหมือนจะเจอขนมอีกอันนึงใช่ปะ โอเค3อันละ นี่ไงเจอแล้วทุกคนโค้กอันสุดท้ายครับครบแล้วครับ มีหนังสือใกล้ๆแคชเชียร์ดูน่าสนใจบางทีฉันอาจจะไปดูมันสักหน่อยว่าเป็นยังไงโอเค หนังสือใกล้ๆแคชเชียร์เหรอ เหมือนเราจะเดินผ่านไปรอบนึงแต่ไม่ได้สังเกตมั้งตรงแคชเชียร์อ๋อนี่ไงครับมีหนังสือตรงนี้ทุกคน นี่หนังสือตรงนี้ครับ เป็นหนังสือปริศนาฮะ เอาเฮ้ย เชี่ยหยิบแล้วมืดเลยเหรอ เฮ้ยพนักงานมึงยังอยู่ปะ ป่าเอ้ยเครื่องปั่นไฟข้างหลังไม่พังอีกแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราปะ ก็ไม่น่าเกี่ยวกับเราครับผม ไม่เป็นไรก็แล้วเราทำยังไงอะต้องไปซ่อมให้มันเหรอ ฮะ ไอ้แล้วเพื่อนเราอะ ที่นี่มัน น่าแปลกประหลาดมากฉันควรจะไปแล้วแล้วเราซื้อเสร็จแล้วเหรอวะ โอเคงั้นไปเลยดีกว่ามาเอ้ยเชี่ยเชี่ยใครกรีด ออกได้ปะเพื่อนกรีดเหรอ อ๋อแล้วมีไฟฉายนี่ว่าลืม แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะ พวกเขาไปที่ไหนกันอะ เฮ้ยไปไหนวะอยู่ที่รถปะ ที่รถก็ไม่มีเว้ยทุกคน ปึ๊บเดี๋ยวเราไปดูทางซ้ายดิ ซ้ายเฮ้ยมืดจัดมีกล่องพิซซ่าตรงนี้ฮะ แล้วเสียงอะไรไม่รู้ด้วยเฮ้ยอะไรอะตรงนั้นอะ ตรงพื้นอะทุกคน เฮ้ยนี่มันทีมนี่หว่าเขาตายเหรอ ฉันน่าจะต้องบอกโชอี้แล้วล่ะเรื่องเนี้ย ทีม โดนอะไรวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เว้ยทุกคน หรือว่าที่มันเกิดขึ้นตามข่าวอ่ะทุกคนมันอาจจะ ที่เราต้องไปไหนอ่ะแล้วโคอี้อยู่ไหนเหอะ ตอนแรกมันอยู่ในร้านเราอยู่เลยโคอี้อ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรในพุ่ม ตรงนั้นมีไฟแดงๆเครื่องปั่นไฟด้านหลังใช่ปะ โอ้โห เครื่องปั่นไฟไม่โดนเลยวะ ไม่ได้พังแบบปกติแล้วนี่หว่า เนี่ย กดเปิดได้ครับ เฮียเปิดแล้วเครื่องปั่นไฟ แล้วทำไมเราเป็นคนเปิดวะปึ้ง เฮ้ย เสียงคนขอช่วยแถวนี้ ไอ้โคอี้เหรอ เนี่ยตรงเนี้ย ใช่ปะ ไม่ใช่แน่เลย เสียงมันเหมือนทางมาทางนู้นน่ะแต่ผมลองเดินแล้วมันไปไม่ได้เว้ยทุกคน งั้นอาจจะต้องวนไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นอาจจะเป็นเธอ เออจริงด้วยอาจจะเป็นเสียงโคอี้เว้ยเพราะว่าตอนนี้ตัวละครมีแค่โอ้ยเหี้ย ตัวอะไรวะหนูเหรอ เหี้ยหนู คือจริงๆมีแค่3คนเราเพื่อนแล้วก็โคอี้คนหนึ่งใช่ไหม3คนแล้วก็พนักงานรวมเป็น4ครับตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าเสียงผู้หญิงก็น่าจะเป็นโคอี้แล้วอะ เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายเดินดูก่อนดีกว่า โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับผมแสดงว่าอยู่ในร้านแน่เลยโคอี้อะแล้วผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าเอาละพร้อมเปิดแล้วนะ1 2 3ลุย เฮียโคอี้ ต้องรีบหน่อยละก่อนที่เราจะมีแย่ๆเกิดขึ้นกับเธอ โคอี้อยู่ไหน โคอี้เองอยู่ไหน เสียงแม่งอยู่แถวไหนวะ ตรงนี้ไม่มีถ้าผมไปถามไอ้นี่วะพนักงานอ่ะมันจะรู้ปะหรือแม่งก็จะบอกว่าเครื่องปั่นไฟพังคือผมเปิดเครื่องปั่นไฟให้แล้วนะเว้ย เชี่ยพนักงานไม่อยู่แล้ว คน ยังไงวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยแล้ว ไอ้ป้ายนี้ตอนแรกมันเคยมีนี่ว่า หรือว่าอยู่ทางนี้แหละผมว่า ห้องน้ำหรือเปล่า ห้องน้ำชายไม่มี ห้องน้ำหญิงล่ะ ก็ไม่มี ข้างหลังนี่อะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ครับ ตัวอ๋อห้องทำความสะอาดไม่มีครับ อันนี้แน่เลยอ่ะอุ้ย อยู่ในห้องซักรีดหรือเปล่า ไม่มีครับ ตรงนี้ก็ไม่มี นี่แหละเสียงปืนจากออฟฟิศปะ ไม่มี อันนี้อะไรอ่ะหีบอะไรวะ มันล็อกอยู่ครับ มีเสียงปืนนะเมื่อกี้ ข้างนอกเหรอ ผมจำได้ว่ามันจะมีห้องตรงนี้ห้องนึงอ่ะไม่แน่ใจว่าคืออะไรตอนแรกมันห้ามเข้า ทางออกเฮ้ยเฮียอะไรผ่านไป อันนี้มันหมาเหรอวะ นี่อะไรวะ ห้องแช่เหรอ ไม่มีอะไรครับห้องแช่ก็ไม่มีอะไรห้องแช่เนื้อ เมื่อกี้อะไรไม่รู้แวบๆไปครับผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ทางออกข้างหลังอันนี้ล็อก นี่ครับอาจจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าล็อกหมดเลย ล็อกทุกห้องเลยทุกคน คือผมไปสำรวจรอบๆมาแล้วเว้ยทุกคนมันแบบว่า ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยครับตอนนี้ ก็ผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นพวกประตูพวกนั้นนะที่ล็อกอยู่ตอนนี้อาจจะต้องหากุญแจก่อน มีทางไปตรงนี้เว้ยทุกคนดูดิ มีห้องข้างหลังอีกทีนึงเว้ยห้องครัวข้างหลัง แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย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 เสียงอะไรอะ เสียงใครเข้ามาในร้านปะวะเสียงกระดิ่งอะ ห้องเก็บของกันเฮ้ยเจอกุญแจ กุญแจห้องนอนเหรอ อาจจะใช้กับประตูสักบานได้เว้ยกุญแจห้องนอนนะทุกคน ดูก่อนนะ ใครเข้ามาในร้านวะประตูมันเปิดอ่ะ ปิดได้ปะ ปิดก่อน เนี่ยไม่น่ากลัว บรรยากาศแม่งกดดันจัดแบบคือแบบไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นตอนไหนอ่ะทุกคน นี้หรือเปล่าห้องนอน ใช่ด้วย ใช่ห้องนอนจริงด้วยครับทุกคน เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ครับแล้วคุยมันจะเข้ามาในห้องนอนคนอื่นทำไมปะ มีข้อความอีกแล้วครับให้ตายเถอะฉันไม่น่าเอาสมุดเล่มนั้นมาจากชายคนนั้นเลยอะทุกๆคืนเนี่ยมันทำให้ฉันฝันร้ายเหมือนว่ามีปีศาจอะที่หน้าตาคล้ายๆหมาเนี่ยคืบคลานมาหาฉันมันน่าสยดเสียดมากถ้าฉันคิดว่ามันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆมันจะเป็นยังไงเนี่ยอะไรวะเนี่ยโน้ตของใครวะ อันนี้คือห้องนอนอยู่ครับ เอ๊ะ อันนี้อะไรวะ โอเค ผมว่าอันนี้กุญแจหีบแน่เลยว่ะ ไอหีบนั่นอะโอ้ยแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะออกนี่แหละว่าโดน เดี๋ยว เดินไปที่กล่องอยู่ตรงนู้นเลยริมสุดซ้ายไม่มีขวาค่อยๆล้อไปเดี๋ยวมีอะไรโผล่มานะ ไม่ไหว กลัวโอ๊ย ติดซูเปอร์มาร์เก็ต ผมว่ากล่องเก่านี่แหละอันเนี้ยกุญแจเนี้ยทางนี้ ปึ๊บ นี่กล่องอยู่นี่ครับทางนี้ครับ นี่ เปิดได้ด้วยทุกคน แล้วมีกุญแจอีกกุญแจทางออก ใครเอากุญแจทางออกมาไว้ในนี้วะ ก็บ้าเกินให้กูเดินวนไปวนมา เอ้ยเมื่อกี้ไม่มีรอบนี้ไม่แน่ครับ รอบนี้ไม่แน่จริง เดี๋ยวนะ ทางออกอยู่ทางนี้ผมคุ้นๆนี่ทางออกทางออกทางออก คือเรายังไม่เจอโคอี้เลยแล้วไม่รู้ตอนนี้กว่าจะเดินหาเจอตายไปแล้วหรือยัง ออกมาได้แล้ว เชี่ย ไอ้ เวรไอ้พนักงาน นี่ครับ ที่นี่ไม่ปลอดภัยไปซ่อนในที่พักของฉันตอนนี้ไป ครับครับครับได้ครับที่พักโอ้ที่เราเห็นมาจากตรงเครื่องปั่นไฟคือที่พักไอ้นี่ครับที่พักของไอ้ชายนี่ครับมันมาตั้งอยู่หลังร้านนะครับผมโอเคเราต้องไปซ่อนในที่พักของมันเฮ้ย มึงหลอกกูปะวะ พอกูเข้าไปมึงจัดการกูปะ เฮ้ย เนี่ย ว่าผมว่าแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงใครร้องไม่รู้ แล้วเข้ามาแล้วโคอี้อยู่นี่เว้ยทุกคน แล้วดูโคอี้แม่งยิ้ม ยิ้มอะไรโคอี้ มึงจะยิ้ม โคอี้ ใส่เสื้อลายมิกกี้เมาส์ด้วยแล้วมึงได้ยินเสียงคนร้องมึงยิ้มเหรอรีบหน่อยมีปืนอยู่ในห้องนั้น ห้องไหนวะอ๋อนี่ปืน ปืนปืนปืนเจอแล้วปืนล่าสัตว์ครับผม เอาดิแล้วยังไงอะ อย่าบอกนะว่าจะต้องออกไปล่ามันอะ ไปช่วยเว้ย ไหนมาดิ มาดิ มีปืนแล้วเว้ย ได้ปะ อุ้ย ตายเหรอเราตายว่ะทุกคนเฮ้ยได้ปืนมาแล้วครับ ต้องรีบไปช่วยแล้ว มาแล้วนี่ ตัวเชี่ยตัวเชี่ยตัวเชี่ยอะไรอะ แตกปะ อุ้ยเดี๋ยวนะ จุก จุก จุกชี้ไม่โดนจุก เฮ้ยมาอีกแล้ว มึง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งแตก ตายปะ ตัวอะไรวะ มันจบแล้ว ค่ำคืนในฝันร้ายจบลงแล้วเว้ย มันจบลงที่นี่ โอ้ยจบแล้วทุกคนโอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วครับ The Crawler ครับก็คือมีตัวประหลาดบางอย่างนี่แหละผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นปีศาจจากสมุทรหรือเป็นคำสาปหรือเป็นอะไรก็ตามที่ออกมาจากตรงนั้นครับหน้าตาคล้ายๆกวางและมันได้ถูกจบลงไปแล้วครับจากการที่เราเอาปืนยิงมันจนตายครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนคือบรรยากาศมันกดดันมากแล้วมันน่ากลัวคือไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนด้วยแล้วเสียงมันเงียบห้องมันมืดอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับส่วนใครมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย